สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง ในวันนี้ก็ยังอยู่ในสกู๊ป Godzilla เหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เป็นหมวด concept art ซึ่งไม่ได้มานานละ คราวนี้เป็น concept art ของ Godzilla Millennium หรือ Godzilla 2000 นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับดีไซน์ของ Godzilla 2000 กับภาคเมกากิลัสคือมิเลโกจิ แต่ก่อนหน้าเนี่ยมันเคยมีการออกแบบดีไซน์ Godzilla ในแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับหลังจากความไม่เชิงล้มเหลวอะหลังจากที่ได้โดนด่ากันไปในกิ้งก่าติดยาปี 1998 นะทางญี่ปุ่นก็เลยได้สร้าง Godzilla ของตัวเองครั้งหนึ่ง ก็ในภาค Godzilla 2000 ดังนั้นการดีไซน์ Godzilla จึงได้เปลี่ยนไปนะครับ อย่างที่เห็นมิเรโกจิเป็น Godzilla ที่มีความสมัยใหม่แตกต่างจาก Godzilla สมัยก่อนซึ่งแน่นอนว่าแต่ยุคดีไซน์ Godzilla ก็จะ เหมือนเขาเรียกว่าไงอะแบบ มีเอกลักษณ์ในแต่ยุคของมันนะครับ ดังนั้นเราจะมาดูดีไซน์ก่อนหน้านี้ที่เขาร่างไว้ว่า Godzilla 2000 เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงนะครับ เราจะมาเริ่มรูปแรกกันเลยนะครับนี่เป็นการพูดคุยเฉยๆนะครับ รูปแรกครับอันนี้เป็นดีไซน์ก็อตที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนผสมนะครับระหว่างยุคมิเลเนียมยุคใหม่ๆเลยกับ ยุคเฮเซครับสังเกตจากส่วนหัวยังมีความคล้ายๆกับ84โกจิหรือก็อดซิลล่าปี84นะครับ ในขณะที่ส่วนลำตัวมันค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรมันจะมีตรงกลางลำตัวมันจะมีเหมือนส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ส่วนที่ยื่นออกมาผิวหนังจะดูตะปุ่มตะป่ำกว่าก็อดซิลล่าเฮเซ โดยผิวหนังเนี่ยจะเริ่มละไมคล้ายมิเรโกจิมากขึ้นนะครับ ตัวเองตั้งตรงอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ โอเคนะแต่ว่าอาจจะขัดใจกับตรงลำตัวนิดหน่อยๆนั่นเองนะครับ เราจะมาดูตัวต่อไปกันเลย อันนี้ค่อนข้างจะลากเอาไว้คร่าวๆนะครับก็ดูจากรูปร่างอ่ะจะมีความบึกบึนเหมือนไบโอโกจิก็คือเป็นก็อดซิลล่าในภาคไบโอเต้กับคิงกิโดล่านะครับก็เป็นก็อดซิลล่าที่ดูบึกที่สุดนะครับ ในขณะที่ครีบหลังมันจะดู ยังไงอ่ะ มันจะเริ่มมีละไม้คล้ายมิเลโกจิมากขึ้นคือเป็นทรงหนามแหลมแต่จะสั้นกว่าของมิเลโกจิอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็สังเกตจากอีกรูปด้านซ้ายมันจะเป็นเหมือนอะไรครีบหลังมันจะแตกแขนงออกมาเหมือนเขากวางมากกว่านะครับ <laughs> มันคือก็อดซิลล่าที่หน้าตาพิลึกดีนะ มันทำให้นึกถึงชินก็อดซิลล่าเหมือนกันนะเนี่ย ดูจากรูปร่างมันก็คือคอมันอ่ะจะเป็นริ้วๆนะครับส่วนหน้าตามันจะดูถ้าสังเกตดีมันจะละม้ายคล้ายไดโนเสาร์นะครับ คือแบบอาจจะคล้ายแรปเตอร์ไม่ก็ทีเร็กซ์นะครับ ในขณะที่แขนมันจะยาวแขนยาวอยู่ส่วนครีบหลังก็ โดยส่วนตัวผมคิดว่าครีบหลังเนี่ยจะละม้ายคล้ายคิริวโกจิอยู่นะ คือครีบหลังมันจะแบบทรงแหลมแต่สั้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่พิลึกดีอะ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย โอ้อันนี้เป็นก็อดซิลล่าที่หน้าตา ประหลาดอีกตัวหนึ่งนะครับโดยเฉพาะครีบหลังมันที่ยาวมากไอ้ตรงท่อนกลางอ่ะมันเป็นเหมือนดาบเลยนะมันเป็นอาวุธได้เลยนะยาวมากและจุดเด่นอย่างนึงคือคอที่ มันยืนตัวตรงนะแต่คอมันเยื้องไปข้างหน้า และตรงคอเนี่ยมันจะมีริ้วๆชัดเจนตัวมีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆในขณะที่แขนมันเดินมันแขนมันตั้งฉากมาชินก็อดซิลล่าเลยนะแต่แขนไม่เล็กกว่าแค่นั้นเอง แต่ผมขัดใจกับคอมากทำไมมันเอาคอไว้ยื่นข้างหน้าขนาดนั้นถ้าสมมติเอาคอตั้งตรงอ่ะมันอาจจะสูงกว่านี้อีกนะอันนี้เหมือนเป็นการลดทอนความสูงของมันด้วย หัวของมันค่อนข้างจะเล็กพอสมควรเมื่อเทียบกับลำตัวนะครับ ถือว่าเป็นดีไซน์ก็อดซิลล่าที่แปลกดีไอเดียมันก็แปลกดีนะครับ อันนี้น่าจะละม้ายคล้ายมิเลโกจิมากขึ้นจะสังเกตว่ามิเลโกจิเนี่ยลำตัวมันจะไม่ตั้งตรงแบบตั้งตรงเป๊ะมันตัวมันจะเยื้องไปข้างหน้าเหมือนไดโนเสาร์นิดหน่อยแต่อันนี้มันจะเยื้องข้างหน้ามากไปหรือมันอาจจะก้มก็ได้มันอาจจะไม่เยื้องข้างหน้าขนาดนั้น แน่นอนคลิปหลังเหมือนมิเลโกจิแล้วอาจจะสั้นกว่านิดนึง ในขณะที่ใบหน้าของมันเนี่ยเริ่มดูมีส่วนที่ เริ่มละม้ายคล้ายมิเลโกจิอย่างขากรรไกรที่อะไรด้านข้างมันจะแหวกลึกลงมานะครับนี่เริ่มใกล้เคียงแล้วอันนี้น่าจะเป็นเหมือนใกล้จะสมบูรณ์ของตัวมิเลโกจิแล้วนะครับ ส่วนแบบนี้ตั้งตรงมากและรูปแบบเนี่ยค่อนข้างจะละม้ายคล้ายก็อดซิลล่าโชวะพอสมควรอย่างท้องที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ <laughs> ก็อดซิลล่ามีพุง ส่วนหัวก็จะมีความเป็นก็อดซิลล่ายุคโชวะอยู่อย่าง อาจจะมีความละม้ายคล้าย โมสุโกจินะครับที่ใช้ในมอท่าปะทะก็อดซิลล่ากับกิโดล่านะครับ แต่ว่านิ้วเท้ายังเป็น4นิ้วอยู่ก็แสดงว่า4นิ้วนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของก็อดซิลล่าตัวแรกกับเฮเซเพราะว่าก็อดซิลล่าโชวะนิ้วเท้ามันจะเป็น3นิ้วนะครับ ก็คือมันเป็นการเรียกอะไรเอามา mix กันนะครับแต่ก็ยังไม่ดูเป็นความเป็นสมัยใหม่เท่าไหร่นะครับ แบบนี้ก็เป็นก็อดซิลล่าที่ ดูแปลกไม่เชิงแปลกอะจะเรียกว่าอะไรทันสมัยอยู่เหมือนกันนะผมชอบครีบหลังมันอยู่ ครีบหลังของมันจะไม่เยอะมากแต่ว่ามันจะดูแหลมเปกกันละนะครับก็เป็นส่วนคล้ายๆกับของมิเลโกจิแต่ครีบหลังจะน้อยกว่าแค่นั้นเอง ในขณะที่ส่วนหัวมันจะ เรียกว่าไงดีอะหัวมันดูแปลกดิหัวมันค่อนข้างจะแตกต่างอยู่นะ เพราะว่ามันมีความละม้ายคล้าย ก็อดซิลล่าโชวะกับเฮเซผสมกันอยู่ ในขณะที่ลำตัวมีความเป็นตะปุ่มตะป่ำมากขึ้นตัวเยื้องไปข้างหน้านะครับ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าเกิดมาใช้ก็อดซิลล่าภาคอื่นนี่ ก็ถือว่าน่าจะมาใช้ได้อยู่ แบบต่อมาอันนี้ ผมดูแล้วทำให้ผมนึกถึง Godzilla GMK นะครับ แต่ว่า GMK มันเป็นส่วนผสมระหว่างโชวะกับเฮเซมาปั่นผสมไง แต่อันนี้มันเป็นเหมือนดีไซน์ใหม่อีกแบบหนึ่งก็คือครีบหลังแหลมๆทรงเดิมแล้ว ส่วนหัวมันจะดูน่ากลัว และดูเยื้องไปข้างหน้านิดนึงนะครับ คอมันจะเยื้องไปข้างหน้าแบบ GMK แหละ ลำตัวมีกล้ามเป็นมัดๆนั่นเองนะครับ ดูจากลำหัวตัวส่วนหัวด้านล่างเนี่ย ก็จะมีความละม้ายคล้ายมังกร ซึ่งก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ ดูดีโอเค อันนี้ ผมว่าเขาจงใจแหละ เพราะว่า อย่างผมเคยเล่าไปครับ มิเลโกจินั้นได้ไอเดียมาจากคิงโกจิ เพราะคิงโกจิเป็นก็อดซิลล่าที่ใช้ในคิงคองปะทะก็อดซิลล่า โดยคิงโกจิจุดเด่นคือจะมีความเป็นสัตว์เลื้อยคลาน คือหัวมันจะกว้างๆนะครับ ซึ่งตัวมิเลโกจิก็จะอยู่ในทรงนั้นเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนเป็นคิงโกจิแหละ แค่ครีบหลังมันจะดูแตกต่างอยู่บ้าง เหมือนเขาจงใจว่าจะเอาตัวคิงโกจิมาใช้หนังก็อดซิลล่า 2000 เลย แต่คงกลัวว่าคิงโกจิเวอร์ชันดั้งเดิมมันก็ตลกอยู่แล้วใช่ไหม และมันเป็นก็อดซิลล่ายุคใหม่ไง หน้าตามันไม่ควรจะตลกอ่ะ ดีไซน์นี้ก็เลยตกไปนะครับ แต่ผมค่อนข้างโอเคกับดีไซน์คิงโกจินะ เพราะว่า เอาจริงก็เป็นดีไซน์ตลกก็จริงแต่มันดูคลาสสิกอ่ะ อู้อันนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นมิเลโกจิที่เกือบสมบูรณ์อีกแบบหนึ่งละ ส่วนหน้าอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ครีบหลังนี่นั่นแหละมีความใหญ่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 แล้วก็ดูทรงแหลมเนี่ยมันมิเลโกจิมากขึ้นนะครับ ตัวเยื้องไปข้างหน้า อันนี้น่าจะใกล้เคียงกับตัวในหนังมากที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้เขาคงจงใจให้เหมือนก็อดซิลล่าตัวแรกนะครับ ดูจากรูปแบบตาของมันตามันเหลือกลงไปข้างล่างนะนี่นั่นเป็นลักษณะของโชไดโกจิหรือก็อดซิลล่าตัวแรก ส่วนครีบหลังของมันก็ดูมาคล้ายตัวแรกเช่นกัน อันนี้ดูเหมือนเขาจงใจว่าจะเอาดีไซน์แรกกลับมาอีกครั้งนะครับ ส่วนแบบนี้ก็หน้าตาจะมาคล้ายมังกร แต่ว่าก็มีความเป็นมิเลโกจิครีบหลังยาวเหมือนกันนะครับ แต่เพราะเป็นดีไซน์เป็นล่างๆไม่ค่อยละเอียดก็เลยบอกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนนี้ก็ค่อนข้างจะดูละม้ายคล้ายก็อดซิลล่าเฮเซ แต่หัวจะละม้ายคล้ายกับ ก็ผสมกันระหว่างโชวะกับเฮเซนะครับ ในขณะที่ครีบหลังมันจะดูคล้ายๆกับก็อดซิลล่าตัวแรกนะ แต่นิ้วเท้ามี3นิ้วแบบยุคโชวะเนี่ยดิ ส่วนตัวนี้ก็เป็นดีไซน์รูปแบบหนึ่งของก็อดซิลล่านะครับ โดยรวมก็ไม่ค่อยจะมีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะ ดูจากผิวหนังของมันค่อนข้างจะดูเป็นเกล็ดมากขึ้นครีบหลังมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่หน้าตานี่ก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะ โดยเฉพาะกรงเล็บที่มือของมันนี่ก็โอ้โหเท่อยู่ ถ้าร่างละเอียดกว่านี้ก็อธิบายได้ว่ามันจะดูเท่ อันนี้เขาร่างมาเหมือนแบบอะไรยังไม่ละเอียดเยอะไง อาจจะลงละเอียดที่หน้ามันพอสมควรนะครับ ส่วนเวอร์ชันนี้หน้าตาก็อดซิลล่าดูเหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะ ดูจากรูปด้านล่างตาของมันดูแบบอะไรเหมือนโกรธใครมา เป็นก็อดซิลล่าขี้โมโหมั้งเนี่ย ครีบหลังของมันค่อนข้างจะคล้ายๆกับมิเลแต่สั้นลงนะครับ อันนี้น่าจะละม้ายคล้ายก็อดซิลล่าโมสุโกจินะครับดูจากคิ้วหนาของมันแต่ว่า ถ้าเกิดมองดีมันจะดูเหมือน ก็อดซิลล่าตัวแรกด้วยนะครับ อย่างตาให้ดูเหมือนโรคจิตของมันเนี่ยเป็นตารูปแบบตาของก็อดซิลล่าตัวแรกเลยโอ้อันนี้เป็นส่วนหัวที่ค่อนข้างจะลงรายละเอียดชัดเจนนะครับมีดวงตาที่ใหญ่เหมือนไดโนเสาร์นะครับแต่ปากอาจจะเหมือนมิเลโกจิแล้วแต่อันนี้มองเอาดีมันจะดูเหมือนไดโนเสาร์ซะมากกว่านะครับ อันนี้เขาจงใจให้เหมือนตัวแรกแน่นอนครับดูจากใบหูที่ชัดเจนมากดวงตาแบบภาคแรกเลย อันนี้ก็เช่นกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นไอเดียจากตัวก็อดซิลล่าตัวแรกเช่นกันก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับโอ้อันนี้ ก็เป็นผมชอบส่วนหัวที่มันโค้งไปข้างหน้านะ หน้าตามันดูเหมือนมังกรน่ะ ในขณะที่ครีบหลังของมันจะดู เล็ก ไอ้มันไม่ใช่ดีจะเรียกว่าดูน้อยลงมากกว่าในไหนที่ส่วนหลังจะใหญ่ที่สุดนะครับอันนี้ก็เหมือนเขาเอาหลายหัวมาเทียบกันนะมันมีทั้งหัวของก็อดซิลล่าตัวแรกก็อดซิลล่าคาเฮเซและก็อดซิลล่าที่หน้าตาเหมือนพญานาค ก็อดซิลล่าที่หน้าตาเหมือนจระเข้นะครับ อ๋ออันนี้เคยเห็นแล้วที่เขาลงสีไปอันนี้มีเพิ่มส่วนหัวเข้ามาครับหัวมันจะกว้างๆแบบมิเลโกจิเลยแต่ว่า ไอ้ตรงด้านบนของศีรษะหรือหน้าผากเนี่ยจะมีความเป็นคิงโกจิอยู่คือศีรษะมันจะแคบไง ส่วนตัวนี้ ผมเคยให้คุณเห็นไปเมื่อไอ้รูปก่อนก็คือไอ้คล้ายๆก็อดซิลล่าที่อะไรหัวมันโค้งไปข้างหน้าใช่ไหมก็คือครีบหลังมันจะมีส่วนที่ยาวที่สุดอยู่ แต่หัวของมันเนี่ยจะต่างกันสิ้นเชิงเลยหัวของมันจะมีความละม้ายคล้ายก็อดซิลล่าตัวแรกมากต่างแค่ลำตัวเหมือนเอาหัวของโชไดโกจิไปใส่อยู่ในก็อดซิลล่าคอยืดเนี่ย อ๋อนี่เป็นตอนที่มันพ่น Atomic Breath นะครับ จะเห็นว่าครีบหลังของมันเนี่ยมันแบบส่องแสงพามพังพังพาแล้วก็ ฟูออกมานะครับเท่อยู่นะ แค่หัวมันจะยื่นไปข้างหน้าทำไม อันนี้ก็มีความละม้ายคล้ายก็อดซิลล่าตัวแรกอยู่พอสมควรนะครับแค่ผิวหนังจะดูตะปุ่มตะป่ำกว่า อันนี้ก็เป็นแบบร่างคร่าวๆของไอ้ก็อดซิลล่าคอยืดนะครับ แต่ครีบหลังของมันนี่จะดูเหมือนเป็นแผ่นหนาใหญ่กว่านั่นเอง เจ้าตัวนี้ก็ ดูไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่มากนะครับ อู้อันนี้เป็นลงสีทึบๆเลยเว้ยน้ำเงินทึบๆเลย โดยรวมหน้าคีบไอ้เกล็ดของมันดูเป็นระเบียบเกินไปอ่ะมันเลยดูแปลกๆอ่ะ ส่วนหน้าตาของมันค่อนข้างจะ ดูคล้ายๆจระเข้ส่วนครีบหลังของมันจะมันโง้งไปข้างหน้านะครับแต่มาดูสั้นๆมันจะดูเกือบจะเสมอกัน แถมสังเกตว่าตรงเท้ามันจะมีกรงเล็บด้านหลังโผล่มาด้วยนะครับ อันนี้เหมือนมันจำลองว่าถ้ามันอยู่บนเมืองมันจะเป็นยังไงนะครับดูจากความสูงของมันก็คงจะกะให้ความสูงของมันก็คล้ายๆกับมิเลโกจิแต่ดูแล้วน่าจะสูงกว่านิดนึงอ่ะ อันนี้เป็นส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวนี่ โดยรวมจะคล้ายๆก็อดซิลล่าตัวแรกแต่ตามันจะดูเป็นมิตรกว่า <laughs> อันนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่อันนี้ดูหูจะไม่เห็นหูนั่นเองนะครับตาดูเป็นเหมือนไดโนเสาร์ อันนี้ดูเท่อยู่นะผมชอบหัวแบบนี้นะ อันนี้ก็ดูไม่ค่อยแตกต่างจากไอ้รูปสองรูปที่แล้วเท่าไหร่ อันนี้มีสีด้วยถึงจะไม่ใช่สีดำก็เถอะ อ๋ออันนี้เป็นรูปด้านหน้านะครับเห็นว่ามันคำรามมาก็เท่อยู่นะ อันนี้สีเขียวละอันนี้เริ่มลงประมาณว่ามิเรโกจิอาจจะให้เป็นสีเขียว อันนี้สีเทาม่วงๆนะครับ อันนี้เขาลงเฉดสีไปเยอะเลย ไอตัวน้ำเงินน้ำเงินเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นตัวล่างสีดำนะครับ ผมชอบคลิปหลังมันนะคลิปหลังมันดูยาวแล้วดูเท่ดีส่วนหัวของมันก็ดูมีความเป็นโชวะอยู่นะครับแต่เขี้ยวมันดูเท่อยู่นะเขี้ยวมันเห็นชัดเจนเลย ตัวนี้น่าจะคล้ายๆกับมิเรโกจิมากสุดละก็คือเนี่ยอาจมีครีบหลังที่ใหญ่นะมีอะไรกรามของมันมันจะเยื้องออกมานะครับแล้วก็ตัวจะโง้งไปข้างหน้านิดนึงตรงนี้น่าจะเป็นมิเรโกจิแหละ โอ้อันนี้เป็นเฮเซ ดูจากครีบหลังนี่ครีบหลังของสไตล์ก็อดซิลล่าเฮเซนะครับแต่ไอ้ส่วนที่งงยาวๆแหลมๆออกมาอาจจะยาวกว่านิดนั่นเอง แต่โดยรวมลำตัวของมันเนี่ยจะมีความเป็นเฮเซอยู่พอสมควรนะครับแต่อาจจะผอมกว่าหน่อยก็จบไปแล้วสำหรับการพูดคุยเล็กน้อยเกี่ยวกับดีไซน์คอนเซปต์ของก็อดซิลล่านะครับ ก็สกู๊ปของตัวก็อดซิลล่าก็ยังมีต่อไปครับแล้วก็ มีคนขอมาว่าให้เล่าก็อดซิลล่าตัวหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ก็อดซิลล่าในหนังญี่ปุ่นหรอก ก็ดูเองว่าจะเป็นก็อดซิลล่าอะไรนะครับก็ติดตามได้นะครับผมมี Facebook Fanpage ส่วนตัว ถ้าใครถามอะไรมาถามใน Facebook ได้ใน YouTube อาจไม่สะดวกตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ